สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ แพท ณปภา เคลื่อนไหวแล้วหลังเบนซ์เรซซิ่งพ้นคุก ดาราและพิธีกรสาวแพท ณปภา เคลื่อนไหวแล้วหลังเบนซ์เรซซิ่งอดีตสามีจะได้พ้นโทษออกจากเรือนจำวันนี้และมีรายงานว่าทางครอบครัวเตรียมไปรับเบนซ์ด้วยตัวเอง โดยแพทไปกดไลค์ที่โพสต์ของนาฟฉัตรนันท์น้องสาวที่ได้โพสต์ภาพกับเบนซ์เรซซิ่งและแพท ณปภา พร้อมแคปชั่นแสดงความยินดีกับเบนซ์ที่ได้ออกจากเรือนจำว่า ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ